จากประสบการณ์ความหลอนเมื่อตอนที่แล้ว พี่ป๋องได้ทำการบุกเข้าไปในบ้านของเด็กหลังหนึ่ง และก็ได้พบพลังงานบางอย่างถึงสองรอบด้วยกัน และแล้วพี่ป๋องก็ทนไม่ได้จนต้องออกมาจากบ้านหลังนั้น และวันนี้เขาก็จะมาแก้ตัว กันในสถานที่ใหม่ รับชมได้ณบัดนี้ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม เมื่อตะกี้ เกิดอาการที่ว่า เมื่ออัดไปแล้วแล้วออกไปเช็คคลิป แล้วมันดัน ยังไม่ได้กดถ่าย โอ้ย โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ มาอยู่กับผม KG.Gamer TV อีกเช่นเดิมนะฮะ รู้สึกว่าเมื่อตะกี้นี้ กดอัดแล้วเฟลนะฮะ อ่ะ ก็ต้องได้มาอัดใหม่ เออ โดนผีหลอกไปหนึ่งที ให้ตายเถิด มาเริ่มใหม่หมด โอเค ไป ไปใหม่ <laughs> เมื่อกี้ก็อยู่คืนแรกคืนเดียวนั่นแหละครับ เออ ทีนี้อัดยังเนี่ย เอ้ย อัดนะ ไม่เอาแล้วนะ แก โอ้ย กลับมาที่ห้องเดิมกันอีกแล้วนะฮะ จงคิดไว้ว่า หมีนะฮะ มันไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดไว้นะครับผม อ่า แล้วมันจะทำให้คุณผู้ชมไม่กลัวเอง เอ่อ วิธีการแก้นะฮะ ของการที่แบบ ทำให้เราไม่กลัว ตอนหมีออกมานะฮะ คือ ให้คุณผู้ชมนะฮะ อ่า ใส่หูฟังเปิดเสียงดังๆนะฮะ แล้วก็ เปิดแบบเต็มจอไปเลย ความคมชัดนี่พันแปดสิบไปเลยนะฮะ อ่า มันจะทำให้คุณผู้ชมแบบ รู้สึกไม่กลัวกันเลยทีเดียว <laughs> ไม่กลัวกันเลยทีเดียวเนี่ยนะ เมื่อกี้รู้สึกว่าแคสไปได้ถึงตีสี่นะฮะ อ่า แล้วไอ อันนี้บอกเลย เออ เนี่ย ไอกระต่ายนะฮะ มันอยู่ห้องนี้ นะฮะ อ่า เสร็จปุ๊บพับจอลงมาแหล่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 ให้ตายเถิด มันรู้สึกเศร้ามากเลยนะฮะ แล้วก็มี เอ่อ ยังไงอะ เป็นแบบ เหมือนมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะ เปิดหน้าจอมาปุ๊บ เช็คเช็คกล้องไป หน้าเฟดดี้นี่โผล่มาเต็มหน้าเลย ผมนี่ตกใจเลยยง พี่นี่อึ้งไปเลยยง โอ้ย ต้องมาเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้คงไม่น่าจะถามแล้วแหละ ว่ามันต้องเล่นใหม่แล้ว เออยังนะฮะ ยัง โอเค โอ้ย โอเค ขอบคุณสำหรับรถวิ่งผ่านนะฮะ นี่ขนาด cast ตอนเช้านะเนี่ย ถ้า cast ตอนกลางคืนนี่มันจะขนาดไหนเนี่ย ให้ตายเถิด โอ้ย รู้สึกหนักใจ หนักอกหนักใจ โอ้ย ก็ตอนนี้ก็ผมก็ยังเป็นหวัดนะฮะ ยังไม่หายจากคลิปที่แล้วที่ว่าถ่ายการสุ่มกาชาปองไปนะฮะ ก็เสียงอาจจะพลึกๆหน่อย นิดนึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค นิดเดียวนะฮะ ไม่รู้นิดเดียวเปล่า ยังไม่ได้ฟังเสียงตัวเองเลย โอเค เนี่ยกล้องนี้มันเป็นไรเนี่ย โอ้ย สวัสดีครับ ตีหนึ่งแล้วน้องไม่ต้องมาก็ได้นะน้อง นี่ไม่วางสายเลย ผมจะลองดูว่าการวางสายมันจะเป็นการแบบเหมือนจะทำให้พวกหมีมันออกมาเร็วขึ้นหรือยังไง อันนี้ไม่รู้นะฮะ ลองดูเฉยๆ มันอาจจะเหมือนแบบยังไงอะ intro อะไรเงี้ย ต้องรอ intro จบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะเริ่มหลังจากนั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ลองดูลองดู ถ้าเกิดผมผ่านได้นี่แบบ เออ จบคลิปเลย ไม่ผ่านนี่ก็เออ จบคลิปเลย เฮ้ย โอ้ตกใจนึกว่าลืมปิด
Yeah, they don't tell you these things
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
But hey, first day should be a breeze.
โอ้
Chat with you tomorrow. Uh, check
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะ <laughs> ปลุกขวัญกำลังใจของตัวเอง เนี่ย มันก็ดูน่ารักน่ารักทุกตัวนะ แต่พอสักพักเท่านั้นแหละ อืม เผลอเป็นไม่ได้ ออกมาจากห้องนี้ปุ๊บ ไปเลย สติปัญญาคุณถ่ายนี่ไปหมดเลย โอ้ตีสองนะฮะคุณผู้ชม ณ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้อนี่ห้องนี้นะฮะ เป็นห้องของ Foxy นะฮะ โอเค อะไรอะ ออเดอร์คืออะไร ออเดอร์อาหารเหรอ อันนี้มันยังไม่ออกนะฮะ โอเค ห้องของ Foxy ตัวหมาป่า ตัวหมาป่านี่มันจะวิ่งเข้ามาเลย นะฮะ ก็เป็นความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เพิ่งสังเกต ทำไม <laughs> อันนี้มันเหมือนแบบ อะไรอะขนมเค้กดำๆที่ตา เหมือนนอนไม่หลับ <laughs> ขนมเค้กนอนไม่หลับ ขนมเค้กไม่กระต่ายออกมาแล้ว ขอให้ถ่ายแล้วนะ ตอนนี้ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วพอเถิด ตีห้าตีห้าตีห้าดิตีห้ามันยังก็จะไวขนาดนั้น อันนั้นก็เร็วไปนะฮะ การเอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ยหน้าตาตุ๊กตามันน่ากลัวกว่าที่คิดไว้ เอ่อการเปิดกล้องบ่อยๆนี่ก็ไม่ค่อยจะดี <laughs> สักเท่าไหร่นะฮะก็ <coughs> เพราะว่า มันจะทำให้เราแบตหมดนะฮะ พอแบตหมดแน่นอนสิ่งที่มันจะทำมาหลอกเรานะฮะ โอ้
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ฟ็อกซี่โผล่หน้าออกมาแล้วไม่ต้องออกมาก็ได้นะลูก โอ้ยโอ้โหไปเถิด ไปเถิดไม่มีใครเขาห้ามนะ นะฟ็อกซี่ โอ้ยรู้จักอยู่ตัวเดียว <laughs> ทั้งเกมนี่รู้จักอยู่ตัวเดียวฟ็อกซี่ มันเป็นตัวที่แบบ จับทางได้ยากที่สุดละนะฮะ คือถ้ามันออกจากงานเมื่อไหร่ก็ ปล่อยตามยถากรรมไปเลยกันทีเดียว ตัวอื่นนี่ก็ อันตรายพออุ้ย ตัวอะไรอ่ะ กระต่ายเหรออ๋อ ตัวอื่นนี่ก็อันตรายพอสมควรเหมือนกันนะฮะ แต่ลักษณะความอันตรายมันก็จะไม่เท่ากัน ก็เพราะว่า มันจะมีเฉดสีที่ต่างกันเกี่ยวกันไหมเนี่ยโอ้ย ตอนนี้ก็ มีการขยับเคลื่อนไหวของแค่น้องต่าย สองขา <laughs> นะฮะออกมาตัวเดียวอ่า
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
มันไปโอ้เนี่ยแหละเนี่ยแหละเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับเออแล้วจู่ๆก็แห่ มันอันตรายอะ อยากจะเปิดกล้องเลยเปิดเปิดไว้แค่หน้าฟ็อกซี่พอแล้วอันนี้ก็หันซ้ายหันขวาเอานะฮะ ทุกอย่างอันตราย เสมอนะฮะตกใจนึกว่าฟ็อกซี่ออกมาแล้วให้ตายเถิด ตีสี่แล้วขอผ่านหน่อยเถอะ Five Nights ภาคสี่ก็ไม่ผ่าน โอ้ยหนอ นี่พับกล้องเร็วเลยนะเนี่ย กลัวมันออกมา โอ้ย ให้ตายเถิด ฟอกซี่นะฟอกซี่ ฟอกซี่นะฟอกซี่มันออกไปไหนแล้ว มันออกไปไหนแล้ว เดี๋ยวก่อน เนี่ยเมื่อตะกี้แหละ มันมาอย่างเงี้ยน่ากลัวไงเออเนี่ยเออมันมาอย่างนี้ไง มันเลยน่ากลัวเนี่ยปิดไว้เลย ขังไว้เลย สวัสดี มีใครใช่ไหม ตีห้าแล้วตีห้าแล้วปิดประตูปิดประตูมันยังไม่มา มันยังไม่มาไม่รู้จะรีบปิดทำไม ไม่รู้ไม่รู้ปิดไปก่อนปิดไปก่อน โอ้ยตีห้าแล้วนะฮะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอ เสียว โอ้ย เก๊กรอทำไม อยู่ใกล้ๆตรงนี้ โอ้ย ทุกอย่างแลดูนะโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วออกไป ออกไป ออกไปไม่ต้องเข้ามา ออกไป ออกไปได้ไหมออกไปอย่างยังไม่ออกไปอีก ออกไป ออกไปไม่ได้รับเชิญ โอ้ my god จะตายแล้วค่ะ โอ้ย ออกไปย่าง โอ้ยเนาะ โอ้ยยังไม่ออกไปอีกออกไปเถอะ โอ้ยพี่เป็ดก็มาแล้วอะไรมันจะมาเยอะแยะ โอ้ย โอ้ย ตีห้าแล้วตีห้าแล้วไปแล้วนะฮะโอเค เย้โอ้ เฮ้ย เย้ โอ้ยผ่านแล้วนะฮะโอ้ยในที่สุด โอ้ยมันก็โอเคก็เดี๋ยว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 เฮ้ยจะออกยังไงเนี่ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอโอ้จ้าโอ้โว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 ้ยังยังไม่ได้ปิดคลิปยังไม่คิดปิดคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคก็คลิปนี้นะฮะก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะรีบแล้วไม่ไหวแล้วโอ้บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บไปเจอกันคลิปหน้ากด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมากดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายจ้าโอ้ย
ใครที่ชมคลิปนี้จบแล้วหากยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กันด้วยล่ะ กดอย่างนี้เลย ตรงนี้กดไปเลย แล้วก็อย่าลืมเข้ามาใน Fanpage Facebook แล้วก็กดถูกใจกันด้วยล่ะนี่ เออก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายจ้า